Stark Luna ล่มทรงเดียวกัน สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับ กับผม zacknowbody ครับผม เจอกันทุกวัน 8 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับ รายงานจากแอดิเลด เซาท์ออสเตรเลียครับผมต้อนรับทุกคนครับที่ติดตามข่าวสาร Cryptocurrency การลงทุนต่างๆ แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆ ผ่านทาง Cryptotalk นะครับ ก็เข้ามาแล้วยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ส่งต่อคลิปนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะฮะ แล้วก็สามารถติดตามกันได้ครับกับช่อง CKB Studio ฮะโดยการกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งครับผม กดครั้งเดียวพอนะครับ วันนี้มาดูเรื่องฮอตๆกันหน่อยเกี่ยวกับหุ้นตัวหนึ่งนะครับ นักเทรดคริปโตครับพาเทียบครับเหตุการณ์ล่มสลายของหุ้น Stark นะครับทำทรงเดียวกับ Luna Stark อันนี้ไม่ใช่ Stark Corporation ในAvenger นะครับแต่เป็น Stark ในโลกความเป็นจริงนะครับ ก็เมื่อ 28 กุมภาพันธ์ปีนี้นะฮะหุ้น Stark ครับปิดตลาดมาด้วยราคา 2.38 บาทต่อหุ้นครับแต่ว่า 16 มิถุนายนนะฮะหุ้น Stark กลับมีราคาปิดตลาดอยู่ที่ 0.08 บาทต่อหุ้นฮะซึ่งนับเป็นมูลค่าที่ปรับลดลงกว่า 96% ครับจากระดับราคาเมื่อช่วงต้นปีนี้นะ 2566 เนี่ยนะครับ แล้วก็หลังจากผ่านมาได้เพียง 3 วันครับหุ้น Stark ก็ปิดที่ราคา 0.05 บาทต่อหุ้นครับเรียกได้ว่าราคาเนี่ยร่วงจากเมื่อช่วงต้นปีนี้กว่า 98% นะครับ จากเหตุการณ์ดังกล่าวครับตอนนี้เนี่ยนักลงทุนทุกคนก็คงได้เห็นกันแล้วครับว่าสาเหตุที่ราคาหุ้น Stark นะครับร่วงดิ่งอย่างรุนแรงครับมาจากที่บริษัทมียอดขายที่ผิดปกตินะครับลักษณะการจ่ายเงินที่ไม่ปกติการปลอมแปลงชื่อผู้จ่ายเงินแล้วก็อื่นๆมากมายเลยนะฮะหรือเรียกได้ว่าบริษัทดังกล่าวเนี่ยมีการตกแต่งบัญชีอย่างหนักทีเดียวฮะคือแต่งง่ายๆอ่ะแต่งกันแบบโกหกเลยนะครับผม ก็ขณะนี้ฮะนักลงทุนคริปโตหลายคนก็คาดว่า จุดจบของเรื่องราวของหุ้น Stark เนี่ยอาจไม่ต่างจาก Luna ครับหรือว่าเหรียญคริปโตที่ราคาร่วงจาก 2,300 บาทจนเหลือไม่ถึง 1 สตางค์ครับเมื่อช่วงต้นปี 2022 นะครับ ดังนั้นหลังจากนี้ฮะอีกไม่นานนักลงทุนหลายคนก็อาจจะแห่เข้าไปช้อนซื้อหุ้น Stark เช่นเดียวกันนะกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับเหรียญ Luna ก็เป็นได้ใช่ Luna ร่วงมีคนเข้าไปช้อนซื้ออันนี้ Stark ร่วงก็อาจจะมีคนช้อนซื้อเช่นกันนะครับ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อต้นปีที่แล้วนะเหรียญ Luna เนี่ยหลายล้านล้านเหรียญฮะต้องประสบกับจุดจบอันน่าเศร้าครับหลังจากที่เหรียญ UST หลุด peg ในอัตราส่วน1ต่อ1ครับจากเงินดอลลาร์สหรัฐครับโดยเหรียญ UST เนี่ยก็คือเหรียญ Algorithmic Stablecoin นะที่ไม่ใช่เงิน fiat ครับ เป็นเงินทุนสำรองแต่ใช้ Luna เนี่ยกับ Bitcoin เป็นเงินทุนสำรองแทนนะครับอย่างไรก็ตามหลังจากราคา Bitcoin ร่วงดิ่งควบคู่ไปพร้อมกับเหรียญ Luna ก็ทำให้มูลค่าเงินทุนสำรองของ UST เนี่ยร่วงดิ่งอย่างกระทันหันนะครับซึ่งสิ่งนี้ทำให้มูลค่าของ UST หลุด peg ครับ ที่1ดอลลาร์ตามมาทันทีนะอีกทั้ง ผลกระทบดังกล่าวนะฮะยังลุกลามไปถึงความเชื่อมั่นของนักลงทุนครับจนทำให้ นำไปสู่การแห่ขายเหรียญ Luna ครับแล้วก็ทำให้ Luna ในร่วงดิ่งจากระดับราคา 70 ดอลลาร์ลงมาอยู่ที่ 00001 ดอลลาร์ครับซึ่งราคาดังกล่าวก็ถือเป็นมูลค่าที่ลดลงกว่า 99% ครับไม่ต่างอะไรกับราคาหุ้น Stark ในขณะนี้เลยนะครับฉะนั้นใครที่เล่นหุ้นนะครับแล้วมองหุ้น Stark เหมือนกับ Luna ผมเชื่อว่าจะมีคนเข้าไปช้อนซื้อ และถ้าอยู่ดีมันพุ่งกลับขึ้นมา อาจจะมาจากการปัดเนี่ยแหละนะฮะก็ทำให้คนกลุ่มนั้นกลายเป็นเศรษฐีได้ไวเช่นกัน แต่คุณต้องระมัดระวังเพราะนี่คือความเสี่ยงอย่างสูงนะครับไม่แนะนำให้เข้าไปลงทุนโดยที่ไม่มีความรู้นะครับผมยังไงก็ระมัดระวังกันด้วยกันละกัน มันอาจจะซ้ำรอยกันได้ หรืออาจจะไม่ซ้ำเลยก็ได้นะครับผมโอเค หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์คุณนะฮะยังไงก็ช่วย support เราด้วยนะฮะเติมเงินมาที่ True Money Wallet ครับด้านล่างนี้เท่านั้นเลยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ